สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ วันนี้แม่น้องสิงห์ก็สิมาเฮ็ดส้มหมูพี่น้อง ก่อนอื่นก็นำเสนอนะพี่น้อง ส่วนผสมมีหนังหมูที่หั่นแล้วต้มเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็มีกระเทียม อันที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง มีเกลือพี่น้อง แล้วก็มีผงนัวพี่น้อง ผงนัวแล้วแต่ผู้มักเด้อ บางคนก็บ่ใส่พี่น้อง อ่ะ ก่อนสิไปลงมือกะ แม่น้องสิงห์ก็สิใส่มือเลยพี่น้อง ใส่มือสดๆเลยนี่ เฮาก็ล้างอิหยังเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปก่อน แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยเนาะ อันนี้สูตรแม่น้องสิงห์ ง่ายๆพี่น้อง บ้านๆเฮาเลยเนาะ คั้นคลุกคลีให้เข้ากัน คิดอยากนะพี่น้อง เพราะว่าได้หนังหมูมาแต่โดนๆเลย คั้นไปเลยเนาะ บ่ได้ใส่ถุงมือเลยพี่น้อง แบบมันบ่ถนัด <laughs> แม่น้องสิงห์ว่าเอามือเฮานี่แหละดีสุดแหละเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองหั้นนะ ขยำ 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 โอ้ยเด้อพี่น้อง น้ำมันกระเด็นใส่เลย ถืกหน่อยเดียวนี่ คือสิบ่พอเกลือนะพี่น้อง ใส่อีกจักหน่อย ถ้าสิบ่พอเกลือแม่น้องสิงห์สังเกตหลายเทื่อนะ เพิ่นสิบ่อยากเหนียว ถ้าพอเกลือปุ๊บเพิ่นสิเหนียวเลย แม่น้องสิงห์ก็สิใส่ผงนัวลงไปนะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักน้อยมักหลาย หมูก็ได้มาใหม่ๆ บ่ยากเนาะ อิหยังเฮาก็เตรียมไว้เลย แม่น้องสิงห์ก็สิใส่หนังหมูลงไปเลย หนังหมูก็อ่อนๆพี่น้อง แล้วก็สิใส่ข้าวไปเลยเนาะ ข้าวกับข้าวเหนียวพี่น้อง เอาไปละลายใส่น้ำเรียบร้อย ถ้าบ่เฮ็ดคลิปก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดตามที่เฮาเฮ็ดได้แหละเนาะพี่น้อง น่ะพี่น้อง ได้ที่แล้วนี่ ถ้าเพิ่นเหนียวเนาะ แม่น้องสิงห์ก็คั้นไปได้สักพักเลย ได้ที่แล้วเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องดู เป็นเนื้อเดียวกันเลยนี่ เดี๋ยวแม่น้องสิงห์ก็สิเฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อน นี่ก้อนหนึ่ง มือก็บ่งามเลยพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเป็นก้อนเลยนะพี่น้องเนาะ แม่น้องสิงห์เฮ็ดเป็นก้อนก่อนเด้อ แล้วแล้วพี่น้อง นี่ เป็นลูกกลมๆ ได้จักห่อบุ กินพอดีแซ่บนะพี่น้อง กินพอดีเฮ็ดให้คิดฮอด แต่มื้อนี้แม่น้องสิงห์บ่มีตองเลยพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ไปบ้านคุณตา ก็สิใส่ถุงเนาะพี่น้อง อันนี้หนังยางกระติก แล้วแม่น้องสิงห์สิไปใส่ถุง เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง นี่เด้อ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ ห่อตะมุตะมิได้จักห่อเนาะ 2 4 6 8 9 โอ้ย ตัวเลขสวย <laughs> ได้เก้าห่อพี่น้อง แม่น้องสิงห์เฮ็ดบ่หลายเนาะ แต่เฮ็ดหลายกับเวลามันส้มแฮงแล้วกินบ่ค่อยแซ่บเนาะพี่น้อง เอาเทื่อละน้อยๆ บ่ยากเด้อ ตามที่แม่น้องสิงห์เฮ็ดเลยพี่น้อง แม่น้องสิงห์เฮ็ดบ่มีหยังยุ่งยาก บางคนมักพริกไทยก็เอาใส่ลงไปเนาะ แต่ว่าน้องบัวลาวบ่มักพริกไทยก็เลยบ่ได้ใส่ เรียบร้อยจ้าเด้อ จ้าเด้อ เอาไว้กินกับหมากข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับหมากพริก กัดหมากพริกเนาะ บ้านเฮา เว้ามาแล้วหิวข้าวอีกแล้ว <laughs> ก่อนสิไปฮับชมหรือให้กำลังใจแม่น้องสิงห์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่น้องสิงห์ต่อๆ ไปเด้อ บ่ไปไสมาไสล่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายที่แม่น้องสิงห์บ่ได้ไปหาก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะพี่น้อง ว่างๆ ก็สิไปกินข้าวกินน้ำนำเด้อ ขอบคุณหลายๆ สบายดีเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดี เดี๋ยวสิมารีวิวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ขันเมื่อวานนี่ ไปกินเรียบร้อย อันนี้สุก
อันนี้ซุปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้บ่สุก อันนี้ก็
ซุป
แก้วมะกอกพี่น้อง เบิ่ง อันนี้สุก อันนี้สุกพี่น้อง
อันนี้ดิบ
อันนี้บ่ทันได้สุกเดี๋ยวสิชิม
นี่หมักพริกเฮาเนาะ
ขายพริกเนี่ย แซ่บพี่น้องแซ่บ
ข้าวเหนียว
โอ้ย เขาท่า โอเค แซ่บพี่น้องเป็นแล้วมื้อเดียวคืนเดียว
กินน้องบัวกินซุกเนาะแม่น้องสิงกินดิบ
กัดหมากพริก
กัดหมักพริกมาจวดปาด
มาเด้อพี่น้องมาฝนตกมันก็เลยยังโอ้แม่น้องสิงห์ว่าพอดี
มา
หนังกะคัก โอเค ขอบคุณหลายๆ สบายดี